มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดครับ แต่ว่าเหตุผลที่เกลียดนั้นเราไม่มีใครรู้ วันนี้ผมจะมาบอกครับว่าทำไมคนถึงเกลียดคัชชา
ไม่เสื้อกันหนาวสุดคูลใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคืนลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมชาครับวันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมถึงมีคนที่เกลียดคัชชาเหตุผลมันคืออะไรกันแน่นะครับคัชชานี่เป็นคนที่ cast เกม Roblox ได้สนุกมากเลยนะครับแถมยังเป็นคนที่ cast เกม Roblox แล้วดังเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วนะครับแต่ว่าเอาจริงก่อนที่เขาจะมาทำ YouTube เกี่ยวกับ Roblox นะครับก่อนหน้านี้เขาได้ทำเกี่ยวกับ Minecraft Mod หรือว่า Minecraft อะไรต่างๆนะครับที่ทำให้เขาดังมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่าทำไมคนถึงเกลียดคัชชามาเริ่มข้อแรกครับคัชชาดังเกินไปครับ โอ้ ไม่นะ เราตัดต่อดีมากเลยอะเราทำอะไรดีมากเลย ทุกอย่างดีมากเลย แต่ทำไมนะยอดวิวเรามันไม่ดีเลย ยอดวิวเราไม่เท่าไอ้คัชชา คัชชากับคนตัดต่อของเขาทำไมเขาตัดต่อได้เฟี้ยวจับจับแล้วก็มีคนดูเยอะขนาดนั้นนะฉันอิจฉาจริงเกลียดแม่งเลย เกี่ยวเหี้ยเหรอวะ ก็คือได้มียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ชื่อดังไหมผมก็ไม่รู้จักเขา ก็แทบไม่มีใครรู้จักเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับเขาได้มีการไลฟ์คุยกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ได้วิจารณ์เกี่ยวกับช่องคัชชาว่า ฉิวแต่ต่อไม่ดีเลยตัดต่อห่วยจังเลย แล้วก็ได้มีดราม่าไปนะครับแฟนคลับคัชชารวมถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้มาด่ารุมด่าผู้ชายคนนั้นนะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าก็กูพูดความจริงปะวะแล้วก็ได้โดนดราม่าอีกทีนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังมีดราม่าเหมือนเดิมนะครับนะแต่เอาจริงเราฟังเสียงของคนที่ด่าเยอะละเรามาฟังเสียงของเขาบ้างดีกว่านะครับถึงผู้ชายคนนั้นว่าเขาได้พูดอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราจะวิเคราะห์ไปกันตามๆกันว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริงไหมนะครับมีความจริงบ้างอยู่ไหมนะครับข้อแรกนะครับคือคัชชานี่ไม่ได้ดังมาจาก Roblox ก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคัชชาเนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะดังจาก Roblox นะครับดูจากการตัดต่อของเขาจากการที่เขาเริ่มมาตั้งแต่เขายังไม่มีคนตัดต่อของตัวเองนะครับผมได้ติดตามเขาติดตามฝีมือการตัดต่อของเขาผลงานของเขามานานมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่คนแรกๆนะที่ตัดต่อแบบนี้ต่างประเทศมีการตัดต่อแบบนี้ประมาณปีสองปีที่แล้วก่อนที่เขาจะมาด้วยซ้ำแต่เขาเป็นคนแรกๆที่หยิบเอาเข้ามาในประเทศไทยมันเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับ เค เอฟ ซี ครับ เค เอฟ ซี ไม่ได้เกิดที่ไทยแต่คนไทยไปเอา เค เอฟ ซี เข้ามาที่ไทยผมขอถามว่า เค เอฟ ซี เป็นของคนไทยไหมก็คงไม่ถูกไหมครับแต่ว่า เค เอฟ ซี อร่อยไหมหลายคนก็บอกอร่อยถูกไหมครับนั่นก็เหมือนกันนะครับว่าไม่จำเป็นที่ว่าคัชชาเนี่ยต้องไปก๊อปคนอื่นหรือว่าไปทำอะไรเหมือนคนอื่นเหมือนต่างประเทศเข้ามาที่ไทยแล้วพอดังปุ๊บคุณจะไปบอกว่าเชี่ยมึงขี้ก๊อปอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่แฟร์ต่อคัชชานะครับในเมื่อที่ว่าเป็นตัวเขาเองที่เป็นคนคลิกตัดต่อในทีละช็อตทีละช็อตถ้าแบบก๊อปมาทั้งดุ้นก๊อปปกคลิปอะไรก็ว่าไปนะครับอันนั้นคือค่อยไปดราม่าเรื่องนั้นแต่ว่าการตัดต่อของเขามันคือเอกลักษณ์ของตัวเขาจริงๆนะครับมันคือเอกลักษณ์ที่ผสมผสานสำหรับคนที่ด่าว่าคัชชาก๊อปหรือว่า ตัดต่อห่วยตัดต่อกากนะครับผมบอกเลยว่าโคตรตื้นเขินนะครับเป็นความคิดที่ตื้นเขินแล้วก็ใจร้ายกับเพื่อนมนุษย์มากๆเลยนะครับเพราะในเมื่อที่คุณเองก็สามารถลงมือตัดต่อแบบนี้ได้แต่คุณไม่ทำคุณไปตัดต่อแบบคุณแล้วคุณเสือกไม่ดังนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของคัชชาข้อที่สองนะครับคัชชารวยเกินไปนะครับนี่เป็นข้อที่ผมปวดหัวมากนะครับแล้วก็อยากตายมากๆเลยนะครับว่าคัชชารวยเกินไปนะครับมันจะมีข้ออ้างที่เขาพูดกันว่าเนี่ยนะก็แค่ทำคลิปกระจอกกระจอกออกมาแล้วก็จ่ายตัง Robux เยอะๆแค่นั้นเองคนก็ดูละเรื่องของ marketing เรื่องของ emotion เรื่องของ creative เรื่องของ production นะครับการทำ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำออกมาส่งๆแล้วก็จะได้ตังค์เลยนะครับการทำ YouTube ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับการทำ YouTube ไม่ต้องมีการวางแผนนะครับการที่คัชชาสามารถโด่งดังถึงขนาดนี้ได้นั่นแปลว่าคัชชามีการวางแผนที่รอบคอบมาแล้วนะครับว่าเขาพร้อมจริงๆสำหรับจุดยืนจุดนั้นนะครับสำหรับราชาของ Roblox ในไทยนะครับอันนี้อันนี้ผมไม่ได้เคลมผมพูดเล่นๆนะครับว่าแบบดังดังจริงๆดังสัสๆดังสัสๆในไทยจริงๆนะครับสำหรับคัชชานะคือสมควรเลย production เขาดีมากๆเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อดีแบบมาเวลนะครับมันคือต้องเรียกว่ามันเป็นศิลปะการตัดต่อมันคือศิลปะอย่างหนึ่งครับมันไม่สามารถบอกได้ว่าคนนี้ตัดต่อดีมากๆคนนี้ตัดต่อห่วยมากๆคือมันพูดปากเปล่าได้แต่มันตัดสินแบบนั้นตรงๆไม่ได้จริงๆนะบางคนตัดต่อแบบนี้แล้วคนชอบก็มีบางคนตัดต่อแบบนั้นแล้วคนไม่ชอบก็มีนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันคือศิลปะครับเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีเลยนะไม่มีสักนิดเลยนะไม่มีสิทธิ์ในการไปบอกว่าใครทำอะไรดีหรือไม่ดีนะครับเรามีสิทธิ์ตัดสินคนเดียวนะครับคือตัวเราเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องคอนเทนต์ของคัชชาที่เป็นปัญหามันคือปัญหาของตัวคุณครับไม่ใช่ปัญหาของคัชชานะครับข้อที่สามคัชชาเป็นเกย์ครับกูไม่เข้าใจว่า <laughs> มันมีจริงๆนะครับคนที่ด่าว่าคัชชาเป็นเกย์นะครับแล้วก็มีการมาเหยียดคัชชาว่าไอเกย์ Roblox ไอเกย์โรบูทนะครับนะคือคือมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับสมัยนี้นี่การเหยียดเพศหรือว่าอะไรกันเนี่ยมันไม่ควรมีอยู่แล้วนะครับมันควรจะหมดไปแล้วแล้วก็มานับถือถึงตัวบุคคลหรือเคารพในตัวบุคคลมากกว่านะครับนะรวมถึงเรื่องมารยาทก็ควรที่จะเคารพซึ่งกันและกันกับทุกคนไม่ใช่แค่คนที่เราโอเคด้วยนะครับนะกับคนที่เราไม่โอเคด้วยเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับนะแต่การที่คุณมาบอกคัชชาว่าคัชชาเป็นเกย์โรบูทเนี่ยคือคัชชาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากหรืออาจจะคิดมากก็ได้นะครับแต่แน่นอนครับมันย่อมมีคนโดนทำร้ายจิตใจนะครับเมื่อคุณลงมือลงปากในการใช้คำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแฟนคลับคัชชาตัวครอบครัวของคัชชาที่ได้มาเห็นคลิปหรือดราม่าต่างๆที่แอบด่าคัชชานะครับว่าคัชชามันเกย์โรบูทนะครับนะมันส่งผลกระทบต่อจิตใจหลายๆคนจริงๆนะเพราะงั้นอันแน่นอนแหละคุณมีสิทธิ์โดนฟ้องด้วยหนึ่ง สองก็คือยอมรับแล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะครับคือเป็นคนที่ปากหมาเอาง่ายๆ ปากหมาคือคือบอลตีนอยากอยากโดนส้นตีนอยากโดนช้อนแกงเลยเลยจริงๆแล้วนะเออก็คุณโดนสอนมาแบบนั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณเลือกใช้คำแบบนี้ในการด่าคนคนหนึ่งโดยที่ไม่มีเหตุผลก็คุณก็เป็นคนแบบนั้นนะครับข้อต่อไปครับคือยอดวิวเยอะเกินไปนะครับคือลงอะไรคนก็ดูนะครับนะอันนี้คือจุดที่ทำให้คนที่เกลียดคัชชานี่รู้สึก แม่งเฮ้ยแม่งเอ้ยนะครับสำหรับคนที่ชอบลง shitpost นะครับแล้วแบบคิดว่าการลง shitpost นี่จะทำให้คนมาดูเยอะๆนะครับแล้วแบบโอ้ยเฮียกูไม่ต้องทำอะไรเลยกูแค่ลง shitpost โง่ๆคนก็มาดูแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเออเทียบเทียบไม่ติดนะครับเทียบไม่ติดจริงๆนะครับกับการเห็นถึงความตั้งใจของผลงานของแต่ละคนนะครับมันเห็นได้จริงๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งพูดกันหรือผมเห็นหน้าคุณคุณเห็นหน้าผมเลยครับคือเอาง่ายๆดูที่ผลงานว่าคุณตั้งใจทำไหมนะครับคัชชาคือกินขาดเลยครับสำหรับคนถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เกลียดคัชชานะกินขาดจริงๆนะผลงานคือแบบ ว้าวมึงมาทำอะไรตรงนี้วะมึงมาเกลียดเขาทั้งที่มึงยังทำไม่ได้เท่าอ่ะไม่ไม่ใช่เท่าในแบบที่มึงต้องทำเหมือนเขาเด้ๆนะแต่คือแบบความตั้งใจลงมือทำของมึงยังไม่เท่าเขาอ่ะมึงยังไม่ได้แบบใส่ใส่หัวใจลงไปด้วยซ้ำนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คัชชาลงคลิปอะไรไปแล้วมีคนดูนะครับคนพวกเนี้ยมันก็จะเกลียดมากๆเลยนะครับรวมถึงแบบหัวร้อนตูดร้อนตัวร้อนแล้วก็เป็นโควิดนั่นแหละครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสาเหตุที่มีคนเกลียดคัชชานะครับผมบอกแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับว่ามันคือความอิจฉาล้วนๆของคนพวกนี้นะครับผมจะไม่เอ่ยถึงใครผมไม่เอ่ยถึงใครแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาด่าตัวคัชชาด้วยนะครับอันนี้คือข้อมูลทั้งหมดพวกนี้ก็คือผมได้หาตามอินเทอร์เน็ตมานะครับนะหาตามจากรีวิวรวมถึงคนที่ทำดราม่าต่างๆนะครับนะก็ขอบคุณคนพวกนั้นด้วยนะครับถ้าถ้าเกิดเขามาดูคลิปนี้ก็พวกคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาสื่อสารให้พวกคุณได้รู้นะครับก็เอาง่ายครับการที่คุณเกลียดคัชชาผมฝากถึงคนที่เกลียดคัชชานะครับผมบอกเลยนะครับว่าเสียเวลานะครับเพราะว่ามันคือปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของคัชชานะครับต่อให้คุณจะทำทุกอย่างให้ดีเท่าเขาหรือว่าเหมือนเขาผ่านอีกสามสิบปีคุณก็แก่แล้วครับหัวคุณก็หงอกแล้วนะครับคัชชาก็หัวก็หงอกแล้วแต่ที่มันจะมีจริงๆคือคัชชาจะมีเงินเยอะมากมายแต่คุณไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ความเกลียดเพราะงั้นเลิกเสียเวลาแล้วก็ทำเรื่องของตัวเองนะครับสนใจแต่เรื่องของตัวเองก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ